ยศช่วยเราได้ไหมโยมไม่ได้ เงินช่วยเราได้ไหมไม่ได้ตระกูลสูงตระกูลต่ำช่วยเราได้ไหมไม่ได้ ความรู้ที่เราเรียนมาทางโลกเนี่ย นะฟิสิกส์เคมีชีวะนะภาษาอังกฤษ นะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ช่วยเราไม่ได้เลยนะ พระองค์จึงบอกว่าความรู้เหล่านี้ เป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เพราะเวลาโยมจะตายเนี่ยโยมมานึกถึงคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรของโยมเนี่ยช่วยเหลือไม่ได้ แต่โยมต้องมานึกถึงอะไร อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตัวนี้แหละช่วยเราได้ช่วยให้เราพ้นจากอะไรแก่เจ็บตาย พระศาสดาบอกเลยว่า เทวดาพรหมก็สะดุ้งกลัวต่อความตาย